คิดฮอดสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะคะ
พี่น้องเอ้ยสิพักกวนบักขามเนี่ยบักขามโบราณไปเอามาตะนาดิเนี่ยพุ่นน่ะ แล้วมาแกะไหนมันออกนี่บักกะทิบักพร้าวนะเครื่องโลบ่เฮ็ดหลายมื้อเนี่ย อันนี้บัก น้ำตาล น้ำตาลโลนึง
น้ำตาลโตนดค่ะน้ำตาลโตนดเด้อพี่น้อง
น้ำตาลโตนดโลนึง อันนี้ไหนงาเด้อพี่น้อง
อันนี้ในงานี่พี่น้องส่ำนี้ล่ะค่ะเฮ็ดแบบโบราณน่ะเตาฟืน แล้วก็มาต้ม
จ้ะ มาต้มน้ำส้มมันออก
ต้มแล้วก็หยิบน้ำออก เอาแต่เนื้อเนาะยายไผ
ต้มเปียๆแล้วก็หยิบน้ำออก
ยายไผสิพาเฮ็ดมื้อนี้พี่น้อง ไปคนมาแล้วเอาไป
เอ้ยมันใกล้สิอันนั้นแล้ว ใกล้สิเปื่อยแล้ว น้ำส้มมันกำลังออกแล้ว มันกินแล้วมันกินข้าวแล้ว
เอาข้างหม้อ เย็นน้ำออกติบัดนี้ยายไผ
เออหยิบน้ำออกตัว ตักน้ำ
เอาน้ำออกติยายไผ
น้ำออกน้ำส้มมันออก น้ำส้มมันออก
บีบให้น้ำส้มมันออกเหลือแต่ตอน
น้ำส้มมันเหลือแต่ตอนแล้วก็ใส่กะทิบักพร้าวจ้ะ ต้มใส่กะทิบักพร้าวอีกเทื่อนึง โอ้ยขวดในงาใส่บักขามเด้อมื้อเนี่ย
ใส่ในงาพร้อมพี่น้อง
ใส่ในบักงาพร้อมหอมห่วยๆเด้อ ข้าวเด้อเนี่ย น้ำกะทิบักพร้าวที่มากวนบักขาม อืม น้ำกะทิเลยครึ่งโล โลนึงเนี่ย เนี่ย น้ำตาลโตนดอีกโลนึง ใส่ให้มันหวาน
ใส่โลหนึ่ง แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวนะยายไผ
เคี่ยวให้มันได้ ตามกะทิแล้วมันได้สิเอาบักขามใส่ได้ปะเนี่ย สิได้กวนเด้อพี่น้องเอ้ยปะเนี่ยสิเคี่ยวเด้อปะเนี่ยให้มันได้กัน คุณน่ะเห็นบ่เออมันได้ที่
เคี่ยวอยู่ในที่เนาะยายไผ ขามที่ต้มน้ำส้มบอกแล้วพี่น้อง
ต้มน้ำส้มบอกแล้วมันได้กวนแกให้มันใหม่ มันได้ใหม่ก้น มันได้บ่แซ่บ มันได้ได้หอมห่วยๆมันหอมกะทิมะพร้าวเนาะ มันก็แซ่บเลยมันใส่ในง่ายเข้าไปอีกโอ้ย อืม
นี่ไผสิพาเฮ็ดแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินพี่น้องมื้อนี้
เฮ็ดแซ่บๆเด้อมันน่ะ บ่ไปไส มันบ่หวาน ใส่เพิ่มอีกจักหน่อย
เคี่ยวเคี่ยวจะว่ามัน
เดี๋ยวจะมามันนั่นพุ่นแล้ว
ออกสีดำๆจักหน่อยเนาะยายไผ
ออกสีดำๆพุ่นแล้วมันก็แซ่บ
พี่น้องเริ่ม ตุยๆแล้วค่ะ
พี่น้องเอ้ยพุ่นละบ่มาองุ่นเด้อ
ใส่ยายไผ
องุ่นพวงหนึงพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ยพาพี่น้องเบิ่งองุ่น
มันเกิดแต่เหิงพุ่นน่ะ
พอกองุ่นพี่น้องอยู่หน้าบ้านมันลอยเกิด
โอ้ยบ่เบิ่งมันเด้อจ้า
เอ อ องุ่นค่ะองุ่นอยู่หน้าบ้านพี่น้อง
บ่มันแสงไงเนาะแสงไงเติบบ่
เออมันลอยเกิดมายายไผเนี่ยเขาบ่เห็น
มันลอยเกิดมันไปออกแต่เหิงบ่บ่บ่เอาอัน
มันกำลังเป็นดอกพี่น้องเนี่ยนี่
แม้ว่าบ่แม่นยามองุ่นบ่เหลียวบ่
<laughs> มันลอยเกิดพี่น้องงามงาม
จักเที่ย มาหลายเที่ยแล้วของบ่ได้สังเกตมันจักเที่ย
มันเริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ นี่พาเบิ่งพี่น้องมันกำลัง นั่นลืมเบิ่งลืมสังเกตเบิ่ง นี่มันกำลังเริ่มสิเป็นติดดอกติดหยังแน่พี่น้อง
ของสพญาบ้านน้องไผ่อยู่หัวน่ะก็งาม
เออไม่ได้สังเกตเบิ่ง ตั้งแต่องุ่นลอยออกแล้วค่ะ
ไปแล้วก็เสียขึ้น
เบิ่งแน่พี่น้อง องุ่นหน้าบ้านค่ะ
น้ำยาป้ากะทิค่ะ แม่กำลังเขียนน้ำยาป้ากะทิค่ะ
มาค่ะ เริ่มได้ที่แล้วเหนียวตุยๆแล้วพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งให้เบิ่งตอนมัน แซ่บแซ่บมันหอมกะทิเนาะยายไผ หอมกะทิน้ำตาลโตนดค่ะใส่กะทิ ใส่น้ำตาลโตนด
ใส่ในงาเข้าไปแห้งแซ่บตัว
อ้าวบัดนี้ใส่ในงายายไผ
อืม
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแหน่ในงา อ่าค่ะ
ใส่ในงาเข้าไป แล้วก็คนโอ้ยหมดเลย
โอ้ยในงาพี่น้อง โอ้ยยังเพิ่มความหอมบัดนี้
แซ่บคักบ่ายเขาโอ้ยเขาฮ้อนๆ เห็นบ่
ม
พี่น้องเอ้ยมันน่ะ
ีแต่แซ่บแต่ยายไผ สูตรโบราณนะ
ใส่ในงา ใส่ในงาเข้าไป
สูตรโบราณมีไผพาเฮ็ดพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง สูตรโบราณแซ่บแซ่บค่ะมันสิหอมมันสิหอมแล้วออกออกกลิ่นน้ำตาลนั่นโตนดเนาะกลิ่นงาบัดนี้ใส่กัน
กินงาพร้อม
ใส่กะทิใส่น้ำตาลโตนดเนาะพี่น้อง มันเลยหอม แล้วตัดน้ำตาลทรายนิดนึงจักหน่อยบ่ใส่หลาย ใส่ตามส่วนผสมเนาะพี่น้อง นี่ค่ะสูตรโบราณ สูตรโบราณพี่น้อง อุ้ยแซ่บยังไงแซ่บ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 
ชิมชิม แซ่บบ่แซ่บ
อ้าวปรุงลงแล้วพี่น้อง
โอ้บ่เดียว
แซ่บบ่ค่ะ
หอมหอม แซ่บ
มาค่ะคุณแม่ <laughs> มันหอม แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บหอม หอมไหนปักงา แซ่บ หอม หอมไหนบักงา
พี่น้องเอ้ยมันเย็นแล้วมันน่ะสิใส่กระป๋องไว้ใส่กินโดน อืมใส่กระปุกไว้ใส่กระป๋องไว้พุ่น แล้วก็กิน น้ำอยากก็ได้กิน
ใส่พี่น้องพวกนี้ค่ะ
อืมเห็นบ่
ปิดฝาติบัดนี้
อืม ปิดฝาไว้ถ้ากินโดนยามนั้นยามอยากก็ได้กิน
แล้วก็ไปล้างออกนะ
อืมบ่ล้างออกก็ได้อืม หอมในงาเจ๋อกันนะ
อืม
หอมงาเจ๋อ ไหนมางาพันพอ
เนาะ
แซ่บอืมนั่นดิ
พอดีนะ สัดส่วนพอดีพี่น้อง
อืมเออ
หอมแซ่บ อร่อยมาก
เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยเอาไว้ถ้ากินโดนยามหมออยากยามใดก็ที่กิน พุ่นน่ะ เป็นแต่แซ่บบ่มากินน้ำกันเด้อเอ็ดแล้วแล้ว เอ็ดแล้วแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยไปกันเด้อบ๊ายบาย มื้อลุ้นเจอกันใหม่